ไปดู skill 23 ล้านกันดีกว่า ว่ามันจะโหดขนาดไหน มีกี่ skill มีกี่ skill ก็ดูตังค์พี่ด้วยน้อง พี่เก็บมานานเหมือนกันนะเป็น passive นะ น้ำยาฟื้นฟู HP เพิ่มขึ้น 10 damage พื้นฐานเพิ่ม 2 critical 5 ซื้อแม่งเลย เออ เอาดิ มีตังค์กูมีตังค์ใช้เลย พลังขึ้น 300 เราไปดูความโหดของมันดิ โหดจริงหรือเปล่า มันอัพความชำนาญได้อีก ปริมาณฟื้นฟู HP 10 damage พื้นฐาน 2 ถ้ามันชื่อว่าอะไรเมื่อกี้ ถ้ามันชื่อว่าเบิกนิมิต นี่ โอ้โหเฮียมันใช้กี่ขั้นวะ โอ้โห ไอสัตว์10เลยนะเว้ย อัพใช้ 8 อัพ10เดี๋ยวกูดูดิ อันนี้กูใช้ทำอะไรได้ ไอ้นี้กูทำอะไร โอกาสเพิ่มโอกาส ลด cooldown โอ้ยเหี้ยเพิ่มเราเพิ่มตรงๆมาเลยดีกว่านะรีแม่งเลย รีแม่งเลยสัตว์ใช้8โบะโหดไหมล่ะ โหดไหมล่ะ damage พื้นฐาน3 critical 10เอาใส่ลมกระแทก ที่เหลือไม่ต้องใช้ ที่เหลือรอ อันนี้รอโอเคก็ถือว่าแรงขึ้นอยู่นะ แรงขึ้นอยู่อ่ะ ผิวเลยอ่ะ ผิวเลยอ่ะ damage พื้นฐานติดตัวมา3เพิ่ม critical อีก10โอ้โห ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย ดีอยู่อ่ะ ดีมากอ่ะ เดี๋ยวเก็บตังค์รอซื้อ skill ใหม่ มันจะมาอีก patch ไหนไม่รู้เฮียเก็บไปก่อนนะ20-30 M อ่ะยิงผิวเลย ฟาร์มอย่างนี้โอ้โหถ้าเกิดฟาร์มอย่างนี้ตั้งแต่แรกนะเฮียต้องมีตามม่วงดอกกันบ้างอ่ะคาไลท์อ่ะอะไรเงี้ย เอาเรื่อง skill 27 ล้าน